อันดี้ค่ะไม่สิมันต้องอะไรนะคอน,นิจิวะหนี่เฮ้ยตตอ,อมคือเราก็อยู่ห้องข้างกันไงเพื่อนไลฟ์ไหม <c oughs> พูดใช้ได้ไหมพูดดานิดหน่อยค่ะคอน,นิจิวะมินาซังวัตชิวะ my for you days หนีซ้อมสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ I'm in Japan, we are in Japan for e v อยู่ญี่ปุ่นเพราะว่าพวกนี้มีงานไทยเฟสค่ะใช่ซึ่งนี่คือการมาไลฟ์ก่อนนอนเพราะว่ารู้สึกว่านอนเถอะพวกนี้ต้องทำหลายอย่างอืมแต่ก็มาไลฟ์แป๊บหนึง่งนะจ๊ะนะจ๊ะอากาศดีไหมงับดีค่ะเพราะว่าเอ่เอเรียกว่าอะไรอ่ะเราว่ามันดีนะคือมันคือมันมีแดด เออคือแดดมันก็ร้อนแหละแต่ว่าพออากาศมันเย็นน่ะมันก็เลยให้ฟิลแบบเป็นความสดใสที่เย็นอะ่ะเออก็เลยชอบโอเคนะ happy berry good เ e r ี y good คิดถึงหรอป้าคิดถึงค่ามเวนเออไม่เจอพี่ชายนานเลยอะใช่ไหมแม,แม่เราไม่เจอกันนานเลยอะเราต้องหาเวลามาอิตติ้งอิตติ้งกันนั้นเนี่ยที่ปุ่นกี่โมงแล้วห้าทุ่มยี่สิบหกค่ะเร็วกว่าไทายสองชั่วโมงปะ่ะ อืพี่มานกับใครครับลอวมาคนเดียวจ้ะ Hello from Singapore Hi Hi from Japan อืมสนุกไหมสนุกดีนะเออคือเราอะเรียกว่าอะไรเราไปแอดประเทศนี้อยู่แล้วโดยทุนเดิมแต่ว,ว่า I love Japan อยู่แล้วค่ะก็เลยค่อนข้างจะแฮปปี้มากๆ ืมแต่คิดอยู่ว่าจะไปไหนดีเออคิดอยู่แต่ก็ก็คงไม่ผลที่เดิม,ดมตอนเราต้องได้กินเนื้อคะ่ะเราต้องได้กินเนื้อเนื้อรอเราอยู่วันนี้ได้ทำอะไรบ้างครับวันนี้สู้ชีวิตกับการลงเครื่องแล้วกเออ็เรียกว่าอะไรอะ ลงเครื่องมาปุ๊บแล้วก็มาเช็คอินที่โรงแรมซึ่งก็ยากเช็คอินไม่ได้ก็เลยฝากกระเป๋าแล้วก็ไปแต่ละต่แตะเออแล้วก็กลับมาเช็คอินแล้วก็นอนไปแป๊บนึงแล้วก็ออกไปกินข้าวเย็นค่ะประมาณนี้อืมอืมอืมไปเซนซูจิก็น่าสนใจคิงคิงแปลว่าอะไรคะอืมมันเหมือนแบบไปมันเหมือนแบบ ก่อมนอนอะเออนานนะเค้งๆอย่างเงี้ยมันคือมันคือแบบนั้นอื <c oughs> พี่แม่ถ่ายรูปมาฝากเยอะเลยนะถ้าได้ถ่าย <c oughs> นะคะนี่ญี่ปุ่นหนาวไหม <c oughs> ก็หนาวตอนเย็นมันลมอ่ะ <c oughs> เป็นประเทศลมแต่ว่าโดยรวมดีนะไม่ได้แบบหนาวเกินไม่ได้แบบ ทนไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่รู้ไงเพราะว่ามันเพิ่งวันแรกใครจะไปทราบว่าวันอื่นๆจะเป็นยังไงอืมนั่นแหละค่ะทุกคนจริงๆอ่ะเรามาไลฟ์แป๊บหนึ่งเพราะว่าจะนอนแล้วก็น่าจะไปสักครึ่งไม่รู้ที่ไทยคือสามทุ่มยี่บแปดปะเออที่นี่ห้าทุ่มยี่แปดไม่แน่ใจแต่ก็นั่นแหละค่ะเราเหลืออีกสองนาทีให้ทุกคนนะคะมาทอคือทอคือการก่อนที่ฉันจะลาไปนอนนะจ๊ะ อบูบีฟออะไมไหมอบูบีใช่ใช่ใช่เดี๋ยวใกล้นอนแล้วจ้ะอืม <laughs> แต่วันก็คุยกันได้นะเราอย่างเลยเวลาอีกนิดนึงก่อนที่จะจากกันไปจริงๆนะคะแอคท่าหน่อยขอสามท่าได้ดิ อ่ะแถมฝันดีนะคะทุกคนหลับไม่ฝันใช่ขอให้หลับไม่ฝันนะคะการหลับไม่ฝันมันดีที่สุดแล้วแหละจะได้พักผ่อนจะไปแล้วมาอีอกหนึ่งนาทีฝันดีนะคะดูเชียงฟอจบอยังงับมันอัพถึงไหนอะคือนี้อ่านไง โอ้ครึ่งแล้วบ๊ายบายค่ะลหลับไม่ฝันนะคะทุกคนเค้งเค้งเด้อสูบบะบุยบะบุยบ๊ายบายใช่มาแบบเรองจริงไปแล้วบ๊ายบายค่ะเจอกันพรุ่งนี้ออฟฟิเชียลก็คงอัปเดตนะคะโพอีมันเล่นงานไทยเฟสน,นะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งจะกลับไทยนะคะบ๊ายบาย